วันนี้นะครับจะมารีวิววิธีการ ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ ด้วยอุปกรณ์ชาร์จที่ผมสั่งมาจาก lazada นะครับ อุปกรณ์ที่ผมสั่งมาจาก lazada ราคาประมาณ180ไม่ถึง200ครับ แก้ปัญหา เวลาแบตเตอรี่ รถของเราเสื่อมนะครับสามารถ ชาร์จ ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องถอดแบต หรือสามารถพกไปไหนมาไหนได้โดย เวลาแบตหมดกลางทางก็สามารถถอดแบตไปชาร์จได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เตรียมปลั๊กไฟแล้วก็ ใส่ขั้วแบต ขั้นตอนแรกนะครับต้องต่อขั้วบวกก่อนนะครับต่อขั้วบวกก่อน แล้วก็ค่อย ต่อขั้วลบนะครับ จะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ ของผมนี่นะครับ สถานะแบตเตอรี่ตอนนี้ 80% นะครับ ครับวิธีนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเวลา แบตเตอรี่ของเราหมดนะครับหาที่ ชาร์จไม่มีตามช่างนอกสถานที่ก็ยากนะครับ ซื้อมาติดรถไว้ก็ดีนะครับ